Suzuki GD หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบสาม ซีซี ทะเบียนสวยครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เป็นขอบทองแล้ว เดิมครับ สวยงาม ทะเบียนเต็ม ไฟกลมคลาสสิกครับ ระบบคาร์บูเรเตอร์ครับ ดูแลง่ายไม่ยุ่งยาก ช่างที่ไหนก็ซ่อมได้ สตาร์ทเท้าก็มี สตาร์ทมือก็มีครับ เลขไมล์ตอนนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าๆนะครับ ลองสตาร์ทมือให้ฟังครับ ครับ ง่ายๆ ฟังเสียงเครื่องครับ นิ่งๆครับ ใช้ดีครับ ดูแลรักษาง่าย สนใจติดต่อมาครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สุรสิทธิ์ครับ อยู่ลำปางครับ ขอบคุณมากครับ